ว้าว แบบนี้ก็เท่ แบบนี้ก็ยิ่งเท่ ทำไมทาวเวอร์เครนมันถึงได้มีแบบเท่ๆทั้งนั้นเลย เล่นเอามิสเตอร์โมเลือกไม่ถูกเลยว่าจะใช้แบบไหนในโครงการก่อสร้างของโมดี
เดี๋ยวนะเจ้าโม ไอการเลือกทาวเวอร์เครนน่ะมันเลือกจากความเท่ได้ซะที่ไหนเล่า เกร็ดความรู้กับลุงพีตอน รู้จักกับทาวเวอร์เครน
ลุงพีน่ะไม่รู้อะไร ของทุกอย่างบนโลกใบนี้น่ะ มันจะต้องเลือกจากความเท่เป็นหลักสิ ถึงจะสมกับเป็นคุณชายโม
เฮ้ยตะกะเองนี่มันสุดไปเลยนะ จริงๆแล้วทาวเวอร์เครนที่เราเคยเห็นในไซต์ก่อสร้างนั่นน่ะคือเครื่องจักรที่ใช้ยกของในแนวดิ่งและเคลื่อนที่ไปตามแนวราบ เรามักจะพบกับทาวเวอร์เครนก็ตามไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่ ซึ่งก็สามารถจำแนกชนิดและประเภทการใช้งานได้ดังนี้ หนึ่ง. แบบบูมราบ ซึ่งแบบนี้จะนิยมใช้กับไซต์งานก่อสร้างที่มีพื้นที่กว้าง ต้องการบูมยาว เช่น หกสิบ เมตรขึ้นไปหรือมากกว่า สอง. แบบบูมกระดก ซึ่งจะนิยมใช้กับไซต์งานก่อสร้างอาคารที่มีบริเวณใกล้เคียงกับผู้อื่น ไม่สามารถลุกล้ำอาณาเขตได้ ไซต์งานก่อสร้างในกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่ มักนิยมติดตั้งเครนในลักษณะนี้ ซึ่งถ้าดูกันที่เรื่องค่าเช่าแล้วก็แบบบูมราบจะมีค่าเช่าที่ถูกกว่าแบบบูมกระดก
ว่าแต่ลุงพีแล้วไอ้เต้าทาวเวอร์เครนที่มันประกอบด้วยอะไรบ้างล่ะเนี่ย
ทาวเวอร์เครนก็ประกอบด้วยส่วนของตัวเสาของทาวเวอร์เครนซึ่งเป็นส่วนรับน้ำหนักโครงสร้างโดยประกอบขึ้นด้วยโครงถักเหล็กฉากรูปพรรณหรือท่อเหล็กกลมยึดรอยต่อด้วยสลักเกลียวกำลังสูงซึ่งทำให้สะดวกในการประกอบและรื้อถอนแขนยกวัสดุที่ประกอบด้วยโครงถักเหล็กฉากรูปพรรณหรือเหล็กท่อกลม ยึดรอยต่อด้วยสลักเกลียวกำลังสูงเหมือนกับตัวเสาทาวเวอร์สามารถต่อได้ยาวตามจำนวนน้ำหนักที่ต้องการยกถ้าจะยกน้ำหนักมากแขนจะสั้นถ้ายกน้ำหนักปริมาณน้อยๆแขนสามารถยาวได้ครอบคลุมรัศมีได้กว้างขึ้น ตุ้มถ่วงน้ำหนักจะเป็นก้อนคอนกรีตที่ทำหน้าที่ถ่วงน้ำหนักให้เกิดความสมดุลกับแขนยกในขณะที่ทำการยกวัสดุและหอควบคุมซึ่งถือว่าเป็นห้องสำหรับพนักงานขับเครนที่ใช้ทำหน้าที่บังคับ สั่งการให้สายสลิงและรอกสำหรับการยกวัสดุรวมไปถึงการเคลื่อนย้ายแขนยกวัสดุไปยังทิศทางต่างๆตามที่ต้องการ นอกจากส่วนประกอบหลักๆที่ลุงพีพูดไปแล้วนะการจะประกอบทาวเวอร์เครนพนักงานทุกคนนะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านความปลอดภัยให้เคร่งครัดมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยคอยควบคุมทุกขั้นตอนและมีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลเข้าใจไหมล่ะเจ้าโม
ลุงพี่เรื่องนั้นน่ะช่างมันก่อนเถอะ ตอนนี้โมอยากจะรู้วิธีบังคับทาวเวอร์เครนมากกว่า ชนแล้วชนแล้วโมโมจะชนตึกแล้วนะ